จอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นวัดเก่าเหรอลุง อ๋อชื่อว่าวัดอะไรนะครับ
วัดจมูกแมว
แต่วัดแก้วฟ้ามีแผนที่อยู่แต่วัดจมูกแมวเนี่ยไม่รู้
ครับ คือ นี่เป็นวัดเล็กๆที่ว่าอาจจะคนสมัยโบราณเขา
อ๋อ
มีลูกมีหลานแล้วเขามาบนบานศาลกล่าวอะไรทำนองอย่างนี้ก็ได้อันนี้ผมคิดเอาเองนะ
ครับ อ๋อ ครับครับครับอิฐกระจัดกระจายเยอะมากเลย
เยอะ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 
เยอะนะคุณลุง
เป็นแบบเป็นพื้นปูไปหมดเลยอ่ะ เนี่ย เยอะเลย วันนี้เราเดินทางมาในอยุธยาโอ้โหบอกเลยว่า เป็นอะไรที่เงียบเหงามากนะ
<laughs> มีคน
คือโอ้โหแบบปกติแล้วคือ
อีกรอบ
ถ้าเกิดว่าเป็นวัดมหาธาตุเนี่ย โอ้โหคนเยอะ นักท่องเที่ยวเยอะคือมันเกิดจากกรณีที่
โควิด
โควิดครั้งที่สองเนี่ยรู้สึกจะรุนแรงกว่าเดิมนะคนก็หวาดกลัวกันเยอะ ต้องระวังตัว แต่ก็คือว่าก็มีความน่าสงสารเหมือนกันพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ ค้าขายได้น้อยลง ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป
อืม
วัดร้างวัดหนึ่งนะที่ มีชื่อค่อนข้างตะมุตะมิมาก
อ่ะควิกโคอาโนเนะ
มีความน่ารักมากชื่อว่า
ชื่อว่าวัดจมูกแมว
วัดจมูกแมวนะครับ
แมว
<laughs>
วัดจมูกแมว
ไปเป็นชื่อวัดที่
ตอนแรกไม่อยากจะเชื่อนะว่าเป็นว่าชื่อแบบจะเป็นแบบสมัยก่อนเล่นเล่นกับฟุกอะถามฟุกวัดนี้วัดอะไรฟุกบอกวัดแมว
อืม
เออก็ไม่นึกว่าจะมีจริงๆนะวัดจมูกแมว
<laughs> นะแล้วก็ลองไปวัดจมูกแมวครับมาทาง วัดชัยวัฒนาราม
มาทาง มาทางวัดชัยวัฒนธรรมแล้วก็จะตรงไปทางเข้าไปตรงไอเนี้ยตรงวัดตะเวทอะ
อืม
<coughs> เข้าไปตรงวัดตะเวท
เราไปกันครับตามถนนเส้นนี้เลยนะไปดูกันครับ ว่าจะหลงเหลืออะไรไหมนะชื่อว่าวัดจมูกแมวไม่มีในแผนที่ไหม
ไม่มีครับตกสำรวจ
ใช่ไหม
เพราะว่ามันจะเป็นเส้นที่ไปทางวัดแก้วฟ้า
อืม
วัดแก้วฟ้าแล้วก็เลยวัดแก้วฟ้าไปอีกขึ้นไปอีกอ่ะมันจะอยู่กลางท้องนาเลยกลางทุ่งนาเลย
อืม
ฮะ
อันนี้ผมก็ไม่เคยมานะเพราะว่ามันไม่ปรากฏในแผนที่
ตอนนี้มันมีเหลืออยู่แค่เป็นอิฐกระจายเต็มเลยฮะอิฐเยอะมากอิฐแบบ อิฐกระจายแล้วก็มีบ้านคุณลุง มีบ้านคุณลุงคนหนึ่งเขาขึ้นไปปลูกบ้านอยู่ข้างบน
อืม
บนโคกนะฮะ
อืม
แต่เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย สมัยก่อนมันมีเป็นแนวอิฐ เยอะกว่านี้ อยู่กลางทุ่งนานะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเขตตำบลสำเภาร่ม สำเภาร่ม ก็ยังอยู่ในเขต นอกพื้นที่ของ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานอกเกาะนะฮะนอกเกาะเมือง
นะเราข้ามสะพานมาแล้วนะครับออกมานอกเกาะเมืองแล้วนะข้ามสะพานแม่น้ำเจ้าพระยามาเนี่ย
ครับ
ถือว่าฝั่งนี้ ก็นอกเกาะแล้ววัดชัยวัฒนาราม
วัดใช่
วัดชัยวัฒนารามก็คืออยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานั่นแหละ
ใช่
นอกเกาะแล้ว
ค่ายพม่าใช่ไหมค่ายพม่าอีกหนึ่งค่าย เออเดี๋ยวคราวหน้าต้องชวนพี่ตั้มมาเก็บรอยมาเก็บรอยค่ายพม่าอีกรอบหนึ่งคือไล่เลยไล่ไล่27ค่ายเลยอะว่ามีค่ายอะไรบ้างอะไรเงี้ยเอ้ยเดี๋ยวจะไปเลยไปดูอะไรนะค่ายมหามามาเอ่อ มังมหานรธาใช่ไหม อยู่ตรงวัดโพธิ์สัตว์อะ
อืม
ตรงนู้นอะไปดูตรงวัดขนอนตรงนั้นอะ เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวนัดพี่ตั้มอีกรอบแล้วเดี๋ยวจะไล่ตั้งแต่วัดกษัตราวัดราชพลีวัดชัยวนารามวัดเต่าวัดตะมุก วัดพญาสุเรน อะไรอย่างเงี้ยคือเราจะไล่วัดท่าการร้อง วัดศรีโพ นะฮะแล้วก็จนถึงป้อมอะไรนะ ป้อมต่างๆที่พม่า วัดหน้าพระเมรุที่พม่าตั้งค่ายล้อมเกาะ ล้อมเกาะพระนครแล้วก็ค่ายพะเนียด ค่ายวัด อะไรนะวัดสามวิหาร วัดนางชีวัดกระโจมอะไรอย่างเงี้ย ว่าจะไปเก็บภาพอีกสักรอบหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นน่ะทำภาพแล้วมัน หาอยู่ในคอมแล้วมันหาไม่เจออะ เส้นนี้บอกก่อนว่าเป็นเส้นที่จะมุ่งหน้าตรงไปทางวัดพุทธไทยสวรรค์ นะฮะ ก็จะมีวัดร้างอีกเยอะเหมือนกันตรงเนี้ยวัดร้างเยอะเนี่ยผ่านถ้ามองทางขวานี่ก็วัดโคกขมิ้น
อืม
วัดโคกขมิ้นตอนนี้รกมากรู้สึกว่าจะเข้ายากนะ เดี๋ยวทางขวามือเนี่ยมองดีๆจะมีโคกสูงๆนะฮะ จะมีโคกสูงๆชื่อว่าวัดโคกสูง วัดโคกสูงแล้วก็มีวัดพระนอนอยู่ข้างหลังวัดโคกสูงเอ๊ะพี่ตั้มเคยมาแล้วนะ
อืม เคยมาแล้ว
วัดโคกสูง
ใช่ ตอนนั้นมากับไอ้ฟุก
มากับโฟกมา
มาฟุกมานนท์
เอ๊ะตอนนั้นเมดมาไหมวัดโคกสูง
ไม่ได้มาไม่ได้มาด้วยกัน
เมดมากับนนท์รอบนึงก่อนนะ ตรงวัดพุทธไทยก็จะมีวัดร้างอีกวัดหนึ่งนะข้างๆอ่ะที่ว่าตอนนี้สร้างเป็นศาลาปฏิบัติธรรมไปแล้วอ่ะ ชื่อวัดอะไรนะจำไม่ได้ ต้องดูในแผนที่ใกล้ถึงทางเข้าวัดตะเวนยังใกล้ละ ถึงละ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะฮะเลี้ยวขวาเข้าตรงทางประทาคูจาม
เลี้ยวมาทางขวานะครับซึ่งด้านขวามือเรานี่คือคลองคูจามหรือคลองประทาคูจาม
คูจาม ใช่
จะเป็นเส้นทางที่ไปวัดท่าหอยแล้วก็วัดตะเวท
อ่า เนี่ยซ้ายตรงข้ามใช่
ตรงข้ามกันเลยนะ ซ้ายเนี่ยก็คือวัดท่าหอย
ซ้ายวัดท่าหอยขวาวัดตะเวท
ขวาวัดตะเวทเนี่ยตรงเนี้ย
วัดท่าเวท เดี๋ยวตรงไป
นี่ครับนี่วัดท่าหอยนะ
ฮะ
ถ่ายด้านเดียวได้ครับ นี่มาทาง
แก้วฟ้า
วัดแก้วฟ้าเลยนี่
ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นย่านของมุสลิม นะฮะมุสลิมเกือบทั้งหมดเลย
อันนี้เมดมาเอาใครตอนนั้น
ตอนนั้นมากับบัง มากับไอ้น้องโรดน้องโรดก็เป็นมุสลิมเหมือนกันน้องโรดนี่ก็เป็นคนขับตุกๆนะฮะแต่นิสัยน่ารักมากน้องโรดก็จะพาไปดูเนี่ยก่อนวัดจมูกแมวเจอแมวหนึ่งตัว <laughs> ไม่ใช่อันนี้วัดอันนี้วัดอะไรนะวัดแก้วฟ้าแต่เราตรงไปนู่น
อืม
เห็นไหมมองเห็นโคกไหมเห็นบ้านหลังนั้นไหมทางขวามือนั่นน่ะ เห็นบ้านหลังนั้นไหมสีน้ำตาลนั่นน่ะคือวัดจมูกแมวนะครับ เดี๋ยวเราจะขับตรงเข้าไปทางคันนานะฮะ โคกคนนั้นแหละ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยว ขวาเข้าไปนะครับ แล้วก็ไม่ยากนะฮะ อันนี้เมดมาสร้างมิตรภาพไว้กับคุณลุงแล้ว
อืม
คุณลุงน่ารักมากเลยคุณลุงบ้านหลังนี้ นะครับคุณลุงแกก็คุยสนุกสนาน เดี๋ยวเราก็ถอยจอดตรงนี้เนาะ
อืม ปุ๊บแล้วก็ถอยหลังเข้าเสียบ
ไม่รู้คุณลุงแกอยู่ไหม
นี่อยู่ป่ะน่ะ
น่าจะอยู่นะ
ใช่ป่ะน่ะข้างบนน่ะ
ใช่ สวัสดีคุณลุง
มาถึงแล้วนะครับชื่อว่าวัดจมูกแมวนะครับก็เป็นบ้านชาวบ้านชาวมุสลิมนะ ซึ่งก็ได้เช่าพื้นที่ กับสำนักพุทธศาสนาอยู่นะครับ ดูคร่าวๆก็เป็นอิฐโบราณที่ กระจายทั่วพื้นที่เลยนะ ในพื้นที่ประมาณ 4-5 ไร่ด้วยกันนะนี่คือบ้านนะฮะ ก็อยู่บน พื้นที่ของวัดเก่ามาก่อน นะ เดี๋ยวไปดูนะครับนะถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วก็ภาพถ่าย ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะที่มีชื่อที่โอ้โหน่ารักเหลือเกินนะครับชื่อตะมุตะมินะ <laughs> ชื่อว่าวัดจมูกแมวนะครับตะมุตะมิมากเลยนะเพิ่งเคยมาครับเคยได้ยินชื่อนานแล้วที่เขากล่าวกันว่าชื่อว่าวัดจมูกแมวเนี่ยวันนี้ก็เลยมา ดูวัดจริงแล้วนะ ตัวนี้เป็นวัดเก่าเหรอลุง อ๋อชื่อว่าวัดอะไรนะครับ
วัดจมูกแมว
แต่วัดแก้วฟ้ามีแผนที่อยู่แต่วัดจมูกแมวเนี่ยไม่รู้
ครับก็คือ นี่มันเป็นวัดเล็กๆที่ว่าอาจจะคนสมัยโบราณเขา
อ๋อ
มีลูกมีหลานแล้วเขามาบนบานศาลกล่าวอะไรทำนองอย่างนี้ก็ได้อันนี้ผมคิดเอาเองนะ
ครับ อ๋อ ครับครับครับอืม
เพราะว่าผมเป็นอิสลาม
ครับครับครับ นี่นะวัดจมูกแมวเนี่ยนี่ครับเซตอิฐนี่กระจัดกระจายอย่างเงี้ยฮะ
ครับครับครับแต่ว่า
อืม
คิดว่า คนสมัยไอ้ไปสร้างกรุงศรีนะก็เอาไปเยอะแยะแล้ว
ครับครับ
ผมไม่รู้นะผมไม่ได้นักโบราณคดีนะ
<laughs>
เพียงแค่ปวช
อืม
จบแค่ปวชไม่ได้ต่อแต่อะไร
ครับเอาลุงอยู่กับใครครับเนี่ย คนเดียวเหรอ ลูกหลาน
บ้านอยู่ข้างในมีหลังหนึ่งแต่นี่ผมมาทำนาแล้วก็ผมชอบอยู่โดดเดี่ยว
อ๋อ อืม อ๋ออยู่โดดเดี่ยว <laughs> สบายใจ
ครับ
อืม
จะเลี้ยงไก่ทำนานี่
อืม เสียค่าเช่ารายปี
ครับ
อ๋อไร่ละ400 บาท
ก็ทั่วไป ในละแวกนี้ก็ทางนั้น
ครับครับอืมเอาลุงเสียปีหนึ่งก็2,000 กว่าบาท
หย่อน
อืม
13 บาท
อืม
เดี๋ยวจะให้กรมศาสนาที่สารกลาง
ครับ ก็ทั้งนั้นแหละผมว่าทั้งในเกาะเมืองอะเช่าทั้งนั้นแหละเนาะ
นั่นแหละ เป็นกลมๆเนี่ยเกียรติคุณแมวเนี่ย มันเป็นวงกลมแล้วก็อิฐเนี่ยมันจะมนเป็นรูปกลมนะ
อ๋อเป็นลูกกลมๆใช่ไหมฮะ
ผม
ไม่เห็นแนวฐานนะ เนี่ยแนวที่เป็นฐาน เก่า
อ๋ออิฐกระจัดกระจายเยอะมากเลย
เยอะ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 
เยอะนะคุณลุง
เป็นแบบเป็นพื้นปูไปหมดเลยอ่ะ เนี่ย เยอะเลย
กลับถ้วยเต็มเลย นี่ ฝั่งนี้เยอะ เนี่ยเจอกระเบื้องกลับถ้วย เนี่ย ถ้วย
อืม โอ้กระจายเยอะเลย
นี่ยังเห็นยัง มีชามจานชามอยู่นะ เนี่ยจานชามสมัยอยุธยาอยู่นะเนี่ย
อืม
ของวัดนี้นะ ถ้วย
อ๋อลุงเจอจุกหายด้วยนะครับเนี่ย
มันเป็นรูปมันเป็นเหาะไหนั่นแหละแต่นี่มันโดนอากาศมันก็ ทิ้งบาง
วันนี้ตุ๊กตุ๊กไม่ได้มาหรอกลุงเพราะว่าเมียคลอดลูก
อ๋อ
นะคลอดลูกแล้ว
แต่ลุงทอง แต่ว่าผมก็ มีอะไรที่ว่า
เดินทาง กลับแล้วนะครับ เป็นวัด ที่ชื่อน่ารักเหลือเกินนะวัดจมูกแมวแล้วก็ ถ้าเกิดจะมากันเนี่ยคุณลุงใจดีมากนะฮะแนะนำนู่นแนะนำนี่นะ เราให้ฟังทุกอย่างเลย แต่เป็นชาวมุสลิมนะใจดี
ใช่เป็นชาวมุสลิม
ถัดจากวัด แก้วฟ้ามา ทางกลับนะครับขอบคุณการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่นะสวัสดีครับ